เคยสงสัยกันไหมครับว่า ตอนไหนที่เราขว้างของหรือปาของออกไปเนี่ยวัตถุที่เราขว้างหรือปาออกไปนั้นน่ะมันเคลื่อนที่ออกไปเป็นแนวเส้นโค้งทำไมมันไม่พุ่งตรงไปเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยนะครับมาหาคำตอบกับเรื่องนี้กันนะครับ
ถ้าเราถือวัตถุแล้วปล่อยลงมาครับ วัตถุจะตกลงสู่พื้น ตกลงไปในแนวดิ่งด้วยความเร็วต้นที่เป็นศูนย์ภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลก แต่ถ้าเราหยิบวัตถุขึ้นมาใหม่ แล้วปาไปข้างหน้า วัตถุจะเคลื่อนที่ด้วยวิถีโค้งที่เราเรียกว่าโปรเจคไทล์ภายใต้สนามโน้มถ่วงของโลกเหมือนกัน
และเพื่อให้เห็นความแตกต่างระหว่างการเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์และการเคลื่อนที่แนวตรง เรามาเริ่มดูการทดลองที่หนึ่งกันเลยครับ
โดยการทดลองแรก เราจะเปรียบเทียบให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างการเคลื่อนที่แนวตรงกับแนวโค้ง หรือโปรเจคไทล์ โดยการฉายไฟลงไปบนฉากปล่อยวัตถุตกสู่พื้นให้เป็นแนววิถีโค้ง จะสังเกตเห็นว่าเงาของวัตถุที่เกิดขึ้นจะมีทิศทางการเคลื่อนที่ลงเป็นเส้นตรงในแนวดิ่ง
การทดลองต่อไปเราจะใช้เป็นตัวโมเดลสามมิติของทางสสวทในการพิสูจน์เส้นทางการเคลื่อนที่ของโปรเจคไทล์ว่ามันเป็นยังไง ในภาพเป็นอุปกรณ์ของเรานะครับ จะมีกระดาษกราฟที่มีฉากที่เลื่อนได้ติดอยู่ เราจะใส่กระดาษและใส่กระดาษคาร์บอนลงไป ดันฉากให้ไปสุดกับตัวแท่นกลิ้งของลูกเหล็กนำลูกเหล็กวางไว้ด้านบนแล้วปล่อยลงมาให้ชนกับฉาก ค่อยๆเลื่อนฉากออกไปเรื่อยๆทีละช่องทีละช่อง ปล่อยลูกเหล็กซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆจนถึงจุดที่ลูกเหล็กจะไม่ชนกับฉากแล้ว สมมติว่าเป็นจุดนี้นะครับ เราจะใช้ระยะที่เราเลื่อนออกมานะครับเป็นแกน x เมื่อเสร็จแล้วเราจะแกะกระดาษออกมาจะสังเกตเห็นว่าจะเกิดรอยที่เกิดจากการชนของลูกเหล็กบนกระดาษ จากนั้นเราจะนำไม้บรรทัดมาวัด ระยะห่างจากจุดแรกไปยังจุดที่เกิดขึ้น ก็จะได้ข้อมูลที่เราใช้เป็นแกน y นะครับ เมื่อเราได้ข้อมูลแล้วเราจะนำมาพลอตกราฟครับ จะเห็นว่าแนวโน้มของกราฟจะมีลักษณะเป็นเส้นโค้งชี้ให้เห็นถึงคอนเซปต์ของการเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์จึงสรุปผลจากการทดลองได้ว่าเมื่อเราพิจารณาตามกฎการอนุรักษ์พลังงานกลแล้วถ้าเราปล่อยลูกโลหะจากตำแหน่งเดิมทุกครั้งความเร็วของลูกโลหะเนี่ยก็จะเท่ากันทุกครั้งแล้วก็จะพบว่าเส้นทางการเคลื่อนที่เนี่ยมีลักษณะเป็นเส้นโค้งโดยที่ตำแหน่งหนึ่งวัตถุจะมีการเคลื่อนที่ทั้งในแนวระดับและในแนวดิ่ง ครับจากที่เราได้ไปดูการทดลองที่หนึ่งกับการทดลองที่สองมาแล้ว ก็คงจะเปรียบเทียบให้เห็นว่าไอ้การเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์กับการเคลื่อนที่แบบแนวตรงธรรมดาเนี่ยมันต่างกันยังไง คราวนี้ผมจะมาอธิบายคอนเซปต์แล้วก็เจาะลึกให้ฟังอีกสักนิดนึงว่าการเคลื่อนที่แบบนี้เนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่นะครับ สำหรับการเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์เนี่ยมันเป็นการเคลื่อนที่ของวัตถุภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลก เหมือนกับเราโยนวัตถุขึ้นไปโดยให้ทำมุมกับพื้นโลกใช่ไหมครับแล้ววัตถุก็จะลอยอยู่บนท้องฟ้าไปเรื่อยๆจนมันตกลงมาถึงพื้นนะครับ เราแบ่งการเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์เนี่ยออกเป็นสองแบบ แบบแรกก็คือแบบไม่สมมาตรและแบบที่สองเป็นแบบสมมาตรนะครับ ก็สำหรับการคำนวณของทั้งสองแบบเนี่ยมันจะเหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นผมจะยกตัวอย่างในแบบสมมาตรให้ดูนะครับเพื่อเป็นการเข้าใจง่ายตัวการเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์เนี่ยมันเป็นการผสานระหว่างการเคลื่อนที่ในสองแนวเข้าด้วยกันก็คือแนวแกน x และแนวแกน y โดยวัตถุจะเคลื่อนที่เป็นเส้นโค้งซึ่งแต่ละจุดของการเคลื่อนที่เนี่ยมันจะเป็นผลบวกของเวกเตอร์ของแต่ละแนวแกนเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะคำนวณเนี่ยเราต้องแตกแรงครับ แต่แรงทั่วไปเลยที่เราเคยทำโดยที่องค์ประกอบแรกที่เราจะพิจารณาเนี่ยก็คือองค์ประกอบในแนวแกน x ครับซึ่งเราจะถือว่ามันไม่มีแรงโน้มถ่วงของโลกเข้ามากระทำเพราะฉะนั้นจะไม่เกิดความเร่ง เมื่อไม่เกิดความเร่งแล้วความเร็วก็จะคงที่เท่ากันทุกจุด เราจะสามารถหาได้จากสูตร v เท่ากับ s ส่วน t ได้เลยนะครับนั่นก็หมายความว่าถ้าเราหาความเร็วณจุดจุดหนึ่งได้ เราก็จะสามารถหาณจุดอื่นๆได้เพราะว่ามันเท่ากันทุกจุดนั่นเอง อันต่อไปนะครับที่เราจะพิจารณาก็คือองค์ประกอบในแนวแกน y ซึ่งเราจะถือว่ามันเป็นการเคลื่อนที่ภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลกมันเลยจะมีตัวแปรอีกหนึ่งอย่างเพิ่มขึ้นมาในการใช้คำนวณก็คือค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเอง ทำให้เราสามารถคำนวณได้จากสูตรห้าสูตรที่เราเคยใช้ในการเคลื่อนที่แบบแนวเส้นตรงนะครับโดยที่เราก็เปลี่ยน a เป็นค่า g นั่นเอง และคอนเซปต์ของมันก็จะเหมือนกับการเคลื่อนที่แนวดิ่งทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเมื่อถึงจุดสูงสุดแล้ววัตถุจะมีความเร็วเป็นศูนย์หรือเมื่อวัตถุเนี่ยนะครับเคลื่อนที่ไปในทิศทางตรงข้ามกับแรงโน้มถ่วงค่าแรงโน้มถ่วงจะเป็นติดลบหรือถ้าไปทางเดียวกันค่าแรงโน้มถ่วงจะเป็นบวกนะครับ คราวนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังว่ามันเป็นยังไงนะครับเพื่อให้ได้เข้าใจอีกรอบเริ่มจากแนวแกน x เราเริ่มจากการขว้างวัตถุนะครับและวัตถุเนี่ยจะไม่ถูกกระทำโดยอะไรอีกเลยนะครับทำให้มันจะไม่เกิดความเร่งความเร็วก็จะคงที่เราก็จะหาได้จากสูตร v เท่ากับ s ส่วน t ต่อมาในแนวแกน y มันจะเกิดความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกดึงสู่พื้นตลอดเวลาทำให้มันมีคอนเซปต์เหมือนกับการเคลื่อนที่แบบในแนวดิ่งทุกประการเลยนะครับก็คำนวณจากสูตรห้าสูตรที่ได้กล่าวไปแต่เราก็แค่เปลี่ยนความเร่งในแนวแกน y ให้เป็นค่า g นะครับต่อมาถ้าเรารู้ความเร็วในทั้งสองแกนแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถหาความเร็วลับหรือความเร็วที่แท้จริงของวัตถุได้จากการนำความเร็วทั้งสองแกนมารวมกันแบบเวกเตอร์ก็คือความเร็วลับเท่ากับรากที่สองของความเร็วในแนวแกน x กำลังสองบวกด้วยรากที่สองของความเร็วในแนวแกน y กำลังสอง และเราก็สามารถหาการกระจัดลัพธ์ของวัตถุได้เหมือนกัน จากการบวกทั้งสองแกนแบบเวกเตอร์ก็คือการกระจัดลัพธ์เกิดจากรากที่สองของการกระจัดในแนวแกน x กำลังสองบวกกับการกระจัดในแนวแกน y กำลังสองมา อีกตัวแปรหนึ่งที่สำคัญ กับการที่แบบโปรเจคไทล์เนี่ยก็คือเวลานะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปดูการทดลองกันก่อนแล้วผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าเวลามันเกี่ยวข้องยังไง
การทดลองนี้เนี่ยเราใช้ไม้บรรทัดสองอันกับเหรียญสองเหรียญขั้นแรกเราก็วางไม้บรรทัดห่างจากขอบโต๊ะนิดหน่อย แล้วก็วางเหรียญเหรียญนึงเนี่ยไว้ที่ขอบโต๊ะอีกเหรียญนึงหยิบมาแล้วก็วางไว้บนขอบปลายไม้บรรทัดให้ยื่นออกมาจากขอบโต๊ะแล้วเราก็ใช้ไม้บรรทัดอีกอันเนี่ยเคาะปุ๊บจะเราจะสังเกตเห็นว่าเหรียญที่อยู่บนปลายไม้บรรทัดเนี่ยจะตกลงมาในแนวดิ่งแต่เหรียญที่วางไว้บนขอบโต๊ะจะเคลื่อนที่พุ่งออกไปเป็นวิถีโค้งแล้วก็ตกสู่พื้นและเหรียญทั้งสองเนี่ยจะใช้เวลาเท่ากัน
โอเคจากการทดลองนะครับจะเห็นว่าเหรียญทั้งสองเหรียญเนี่ยมันตกถึงพื้นโดยใช้เวลาเท่ากันเหตุผลก็คือวัตถุเนี่ยมันเริ่มเคลื่อนที่จากระดับเดียวกัน มีความเร็วต้นในแนวดิ่งเท่ากันแต่เหรียญที่เคลื่อนที่โดยใช้วิถีโค้งเนี่ย มันมีความเร็วต้นในแนวแกน x เพิ่มขึ้นมาทำให้มันเคลื่อนที่พุ่งไปข้างหน้าและตกถึงพื้นแต่ว่าไอ้ความเร็วต้นในแนวนี้เนี่ยมันช่วยให้แค่วัตถุพุ่งไปข้างหน้าไม่ช่วยให้วัตถุตกลงเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะไม่คิดนะครับ เราจะคิดแค่ในแนวแกน y ดังนั้นเมื่อวัตถุทั้งสองอันนี้ตกจากระดับเดียวกัน การกระจัดในแนวแกน y ก็จะเท่ากัน มีค่าความเร่งโน้มถ่วงคงที่ แล้วก็ความเร็วต้นก็เป็นศูนย์เท่ากัน เพราะฉะนั้นเวลาที่จะใช้ในการตกเนี่ยก็ต้องเท่ากันครับ และนอกจากนี้นะครับยังมีสิ่งที่เป็นปัจจัยในการเคลื่อนที่ของวัตถุในการเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์อีกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการทดลองกันก่อน แล้วผมจะมาสรุปอีกทีว่ามีอะไรบ้าง
การทดลองต่อไป เราจะใช้หนังสติ๊กในการเปรียบเทียบมุมการปล่อยวัตถุ โดยยืดหนังสติ๊กออกไป โดยประมาณแรงทั้งสองรอบของการทดลองให้เท่ากัน โดยรอบแรกจะปล่อยวัตถุออกไปโดยทำมุมกับพื้นน้อย และรอบที่สองจะทำมุมกับพื้นมากกว่า จะเห็นว่าจุดตกของทั้งสองวัตถุจะมีระยะต่างกัน
โดยในการทดลองครั้งที่ห้านะครับ เราได้ประดิษฐ์เครื่องยิงหินขึ้นมาจากไม้ทำไอติม โดยที่มุมจะถูก fix เอาไว้ แต่เราจะทำการกดแท่นยิงให้แรงขึ้น โดยแรงที่ใช้จะไม่เท่ากันนะครับ เพื่อจะได้เปรียบเทียบให้เห็นว่าแรงที่ใช้ในการปล่อยวัตถุส่งผลยังไงกับการเคลื่อนที่
ครับจากการทดลองที่ สี่ และที่ ห้า ก็จะเห็นว่ามีปัจจัยอีก สอง อย่าง อย่างแรกก็คือมุม ซึ่งผมแยกออกเป็น สอง ข้อด้วยกัน อันแรกมุมที่ขว้างแล้ววัตถุไปได้ไกลที่สุดก็คือมุม สี่สิบห้า องศา และข้อที่ สอง มุม หนึ่ง คู่ที่มันบวกกันแล้วได้ เก้าสิบ องศาเนี่ยระยะที่วัตถุจะไปตกเนี่ยเท่ากันครับ อย่างเช่นมุม สามสิบ กับ หกสิบ หรือมุม สามสิบเจ็ด กับ ห้าสิบสาม ข้อต่อไปข้อสุดท้ายก็คือแรงที่ใช้ในการขว้างวัตถุนะครับ จากในภาพในสไลด์นี้เนี่ยไม่มีแรงอะไรมากระทำต่อวัตถุเลย ความเร็วต้นในแกน x และแกน y ก็เป็นศูนย์เพราะฉะนั้นวัตถุจะตกลงสู่พื้นโดยที่มีการกระจัดในแนวแกน x เป็นศูนย์ครับ แต่ว่าในอีกภาพหนึ่งถ้าเราออกแรงทำให้เกิดความเร็วต้นในแนวแกน x เนี่ยวัตถุก็จะเคลื่อนที่พุ่งไปข้างหน้า แล้วตกสู่พื้นทำให้การกระจัดในแนวแกน x เนี่ยมันไม่เท่ากับศูนย์แล้วครับ ซึ่งในชีวิตประจำวันเนี่ยเราก็สามารถพบเจอเจ้าตัวการเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์ได้รอบตัวเลยในวันนี้ผมมีเกมหนึ่งเกมที่มันมีการใช้ความรู้เรื่องนี้เนี่ยมาเป็นคอนเซปต์ของเกม เกมมันก็คือเกม Angry Bird ครับ เริ่มกันเลย ก็เดี๋ยวจะเริ่มจากการเปรียบเทียบให้ดูก่อนว่ามุมเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อ่ะเอาดึงหนังติ๊กให้สุดเลยนะครับ เอามุมที่ห่างทำระดับกับพื้นน้อยกว่านะครับ ก็ประมาณนี้ดูนะฮะอ่าตกงั้นนะฮะนี้เราดึงให้สุดเรากดออกมาบ้างนะครับอ่ะเห็นไหมครับว่ามุมเนี่ยมันมีผลต่อระยะตกของวัตถุ คราวนี้เรามาดูที่แรงกันบ้างนะครับ ผมจะเริ่มจากการดึงให้สุดแล้วกดให้ไปในมุมที่ทำกับพื้นมากที่สุดครับ ก็ประมาณนี้ ผมจะปล่อยออกไปนะครับอ่าจะเห็นว่ามันจะตกประมาณนี้นะครับ ต่อไปผมจะทำมุมใกล้ๆกัน แล้วก็ลองหดอันนี้ให้มันยืดไม่สุดนะครับปึ๊บนี่เห็นไหมครับ ระยะตกนี้มันห่างกันลิบลับเลย นั่นก็พูดให้เห็นว่า มุมกับแรงเนี่ยหรือความเร็วต้นเนี่ยมันส่งผลต่อการที่แบบโปรเจคไทล์จริงๆ ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่ผมจะยกตัวอย่างให้ดูว่าการเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์เนี่ยเราพบเห็นในชีวิตประจำวันได้ยังไง เราลองไปสังเกตกันที่สนามครับ ครับสำหรับการเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์หรือการเคลื่อนที่ในวิถีโค้งเนี่ยเราสามารถพบเห็นได้มากมายในชีวิตประจำวันเลยนะครับ วันนี้เรามาสังเกตกันที่สนามของโรงเรียนหล่มสักวิทยาคมนะครับ ก็จะเห็นว่ามีการเตะบอลนะฮะซึ่งลูกบอลที่ถูกเตะเนี่ยถ้าสังเกตมันจะมีการเคลื่อนที่เป็นวิถีโค้งเป็นโปรเจคไทล์นะครับ แต่ว่าวันนี้เราพักเรื่องบอลไว้ก่อน เรามีกิจกรรมหรือกีฬาหนึ่งที่มันก็เป็นการเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์เหมือนกัน ซึ่งเราก็สามารถสังเกตได้ชัดเจนเหมือนกันนะครับ ก็คือการเล่นเปตองนั่นเอง ก็ เชิญชมครับ มีคนกำลังเล่นอยู่ครับ นี่สุดยอด ซึ่งคนที่เล่นเปตองอย่างเนี้ยเป็นคนที่หน้าตาดีมากนะครับ แต่ว่าหน้าตายังไม่ดีเท่าคนพูดนะครับ
มีคนสองคนที่ไม่ยอมถ่ายคลิปซักที เขา
วัตถุจะ ลงมา
ให้โลกรู้ถึงทิศทางแนวราบอยู่ค มุ่งไปไม่ละวางความเร็วคงที่ทุกช่วงทาง ไม่เปลี่ยนแปลง แต่เน ดิ่งนั้นมีดีคอยรั้งดึง จึงถอย คอยไทยลดและอ่อนแรง สู่จุดสูงสุดก่อนโค้งลงตามสีแดง
ไปตามต่อไปฮะ
สองทางเปลี่ยนแปลง
Let's go
รวมเป็นหนึ่งพาราโบลา
เอาแล้ว
นี่คือวิธี แห่งโปรเจกต์ไทยที่เกรียงไกร
อีกทีหนึง
จากจุดเริ่มพุ่งไป สู่ปลายทางที่งดงามคำนวณระยะ และเวลาที่ติดตามจารึกชื่อและนิยามบนฟ้าฟ้า ตราบนานเท่า